เอาละก็สวัสดีผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับการรีวิว figure โมเดล วันพีซกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็กลางสัปดาห์แบบนี้นะ ก็แน่นอนนะครับ ก็จะมีความแตกลายตายแหลกนะฮะ เพื่อที่ได้แบบว่าไม่สร้างความซ้ำซากจำเจให้แก่คุณผู้ชม <laughs> นั่นเองนะครับ เอาละวันนี้ก็จะมารีวิวในลายของเจ้า banpresto figure Colosseum กันบ้างนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นอ่า banpresto figure Colossuem IV นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเลขไทยก็เลขสี่นะครับ <laughs> ชุดที่สี่นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นตัวของเจ้า Eustass Captain Kid นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะฮะ ก็เห็นหัวตั้งๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่านะจ๊ะตัวเธอนะฮะ มันคนละเรื่องแล้วนะครับ บทในเรื่องก็ยังจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เจ้ากัปตันคิดตัวนี้นะครับ ก็จะมีแบบโผล่มาแวบๆนิดนึงนะฮะ อารมณ์แบบตัดฉากมาไม่ลืมกัน <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งฉากล่าสุดที่เราเห็นนั่นก็คือนะฮะ โดนหนึ่งในสี่จักรพรรดิไคโดนะครับ กระทืบ <laughs> นะกระทืบแบบเละเป็นขี้เลยนะครับ ชีช้ำกระลำปีสะบักสะบอมกันไปนะฮะเอาละก็เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องนะครับ เจ้าอ่า banpresto figure Colosseum IV Eustass Captain Kid นี้ไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับ โอเคฮะ ก่อนที่จะไปดูตัว fig ก็เราก็จะมาดูงานกล่องกันก่อนเลยละกันนะฮะ เพราะว่า Sculture นี่มันก็กล่องเล็กกระทัดรัดนะฮะ เข้าเฟรมดีเหลือเกิน <laughs> นะครับ ก็ในลายของอ่า banpresto figure Colosseum IV เนี่ยนะครับ กล่องก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนแค่แบบว่าพื้นหลังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวละครหน้ากล่องนั่นเองนะครับ อย่างเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับซาโบนะครับ ก็จะเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันทุกด้านเลยใช่ไหมครับแม้กระทั่งข้างหลังนี่เองนะครับ ก็มีลายแบบเป็นเรือ Going Merry นะครับเหมือนกันนะ ข้างก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นชุดนี้ก็จะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นใบประกาศจับนะ ก็นี่กล่องคิดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรูปกัปตันคิด <laughs> ดูหน้ามันหน้ามันแบบโคตรจิตเลย ดูดิอ่าดูหน้าครับโรคจิตปะล่ะ <laughs> โอเคนะครับ ข้างๆก็จะเป็นชุดของมันนะครับ ไอ วี ก็จะมีแปดตัวนะครับ ก็ซึ่งตัวที่เราซื้อมาก็จะเป็นสี่นะนะครับ ก็ผมก็มีเกินครึ่งแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวคง <laughs> ให้มาดูกันยาวๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีแบบเป็นคนคนที่เขาแบบปั้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นรูปโชว์โมเดลเต็มตัวนะฮะ ก็ข้างๆก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาแกะกล่องดูกันเลยน่าจะเอาละฮะ ก็แกะกล่องมาแล้วนะครับ แกะซีลแล้วนะครับ ก็จะได้สภาพ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ ก็จะดูกองๆเหมือนซากอะไรสักอย่างนะครับ ก็เรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ ก็เป็นส่วนของลำตัวนะฮะ ก็มีแขนไม้ข้างหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็ดูหน้ามันนะ เป็นไงโฟกัสนะ โฟกัสละ ดูหน้ามันดิฮะ โอ้โห <laughs> โคตรโรคจิตเลยนะครับ ก็รายละเอียดก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันทีหลังนะฮะ ก็หน้าตาก็จะจิตๆนิดนึงนะครับผม
ของรักของข้า
อีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นส่วนของท่อนล่างนะครับ ก็จะเป็นกางเกงขานะครับ ก็จะมีรูโบมาให้นะครับ เอาไว้ตั้ง <laughs> ก็โอ้โหดูผ้า ผ้าตรงนี้นี่สีแบบแหย่มมากนะครับ สีแบบโคตรฉูดฉาดนะครับ ก็อีกก็เป็น <laughs> ก็เป็นอีกท่อนหนึ่งนะฮะ ท่อนที่สองผ่านไป แล้วก็อีกท่อนหนึ่งก็จะเป็นอ่าแขนเหล็กนะครับ ด้านซ้าย แขนซ้ายนะครับ นี่ก็เป็นคลิป เป็น เป็นกัปตันคิดหลัง time skip สองปีนะฮะ ซึ่งแขนแขนซ้ายเขาเนี่ยขาดนะครับ ก็เป็นแขนแขนเหล็กแทนนะฮะ กัปตันคิดนี่กินผลอะไรสักอย่าง ผมจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ แต่ว่าความสามารถเนี่ยมันคือการควบคุมโลหะใช่ไหมนะฮะ ก็แขนก็ดูแบบเป็น แขนจริงๆอะแขนมันไม่ใช่แบบนี้ป่าววะ หรือว่ามันเปลี่ยนได้เรื่อยๆวะ คือมันไม่แหลมอย่างเงี้ย ผมจำได้ดูใน พี โอ พี อ่ะ ของ พี โอ พี แขนมันไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ ก็นี่เห็น โอ้ย ตรงนี้มีมีเส้นสายไฟด้วยเลยนะฮะ ก็โอเคมีแขนนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุม โอ้ ข้างในนี่มีแบบอุ้ยสะท้อนแสงนะครับ เป็นสีเงินเงินนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> เป็นหนังหรือเปล่าไม่รู้ แต่ข้างนอกนี่เป็นขนแน่นอนนะครับ ก็ผ้าคลุมนะฮะ สี่ชิ้นแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นฐานนะฮะ ฐานกับแท่งแท่งแก้วเอาไว้ตั้งโมเดลนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะจ๊ะ ประกอบไงวันนี้ เดี๋ยว <laughs> ขอประกอบแป๊บหนึ่งเอามาก็ประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นกัปตันคิดนะครับ ในท่าพร้อมพุ่งเหลานะฮะ เตรียมที่จะเข้าไปควักหัวใจคุณผู้ชมนะฮะ ทุยนะครับ <laughs> โอเคเอาแล้วเราก็มาดูรายละเอียดของตัวฟิกกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคเรามาดูเรื่องงานปั้นนะจ๊ะนะฮะ ก็ figure Colossuem นะครับ ก็จะเป็นการให้คนเนี่ยมาแกะสลักโมเดลนะครับ ก็จะเป็นงานแกะสลักนั่นเองนะฮะ ดูผิวๆเนี่ยอารมณ์เนี่ยดูผิวๆแล้วนะครับ ก็จะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นงานแกะสลักไม้นะครับ แต่ก็ต้องชมอาจารย์คนที่เขาแกะนะ ก็แบบทำออกมาได้สวยดีนะครับ ถึงแม้ว่าผิวเนี่ยจะไม่ smooth สักเท่าไหร่นะ แต่ก็เขาก็เก็บรายละเอียดอย่างพวกเส้นเลือดอะไรเงี้ยตามแขนเนี่ยนะครับ ตรงกางเกงนี่ก็จะมีแบบว่า โอ้โห แม่งไม่ค่อยมีแสงเลยว่าวันนี้นะฮะ <laughs> ขออภัย <laughs> ขออภัยอย่างสูง แดดมันไม่ค่อยมีคุณผู้ชมช่วงนี้มรสุมเข้านะฮะ ก็น่าจะดูกันได้นะ โอเคนะครับ ก็อย่างรายละเอียดตรงเนี่ย ผ้ารองเท้า กางเกง ตามกล้ามเนี่ยครับ ตามแบบแม้กระทั่งแบบมีตรงเนี้ย รอยโลหะเนี่ยนะฮะ ก็ทำออกมาได้สวยดีนะครับ ก็อารมณ์ประมาณงานแกะสลักไม้ที่ ดู smooth ขึ้น นะฮะ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ผมให้ตรงที่หน้า <laughs> ให้ตรงที่หน้ามันเลยนี่ดูหน้าแม่งแบบโรคจิตโคตรๆนะครับ มีการแยกเขี้ยวยิงฟันนะฮะ รายละเอียดเนี่ย จริงๆถ้ามันมีแสงมันน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะ อ่าเดี๋ยวปรับ ปรับโคมไฟ <laughs> นะครับ คือเขาเขาใส่รายละเอียดเข้าไปในตัวปากเลยนะเนี่ยนะครับ คือข้างในเนี่ยแม่งปากแบบ ยัดยัดนิ้วได้วะ <laughs> ดึงไม่ออกนะครับ ก็ข้างในนี้ก็จะมีแบบเห็นไหมมีการลงสีตรงเหงือกด้วยนะครับ ข้างในเนี่ยถ้า มันไม่มีแสงอะดิ เออ มันเขาจะลงสีข้างในแบบเป็นลิ้นด้วยนะฮะ เป็นแบบอะไรเงี้ย แถมตรงหน้าเนี่ย ตรงรอยแผลเป็นตรงลูกตาตรงแบบรอย <laughs> รอยคิ้วขมวดเนี่ย เออเขาก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีนะ ส่วนเรื่องการลงสีที่เห็นนี่ก็คือ Sculture เนี่ยผมสังเกตมาหลายตัวแล้ว มันจะไม่เหมือนงานพวก พี โอ พี Figuarts Zero หรือว่าแม้กระทั่ง ในลายค่ายเดียวของกันใน banpresto เนี่ย อย่างแกนไลน์เพนเนี่ยครับ คือ ไอของ Sculture เนี่ยจะไม่มีการไล่สีนะครับ ตามพวกผิวเผลอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสีเดียวกันไปเลยนะฮะ ไม่เหมือนพวกลายอื่นๆที่จะแบบว่า มีการไล่สีตาม ตามแบบตามไล่แขนอะไรเงี้ยครับ ก็ซึ่งดูการลงสีของเจ้ากัปตันคิดตัวนี้แล้วดูแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะ ก็จะมีสีเลอะนิดนึงนะครับ ตามไอ้ตรงเนี้ย ของผมมันมีตรงระหว่างสายแว่นกับกรอบแว่นเนี่ยครับ มันจะมีเลอะๆนิดนึงนะฮะ ซึ่งตำหนิตรงนี้ก็ไม่ต้อง แปลกใจนะฮะ มันก็มีกันได้บ้างนะครับ ซึ่งแต่ละ <laughs> แต่ละตัวเนี่ยก็ก็จะมีไม่เหมือนกันนะ บางตัวก็ไม่มีเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีกันบ้างนิดหน่อย ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะ ตรงอย่างตรงแขนเนี่ย ตรงสีตรงแขนเหล็กเนี่ยฮะ ก็จะทำออกมาเงาๆนะครับ ก็ทำให้เหมือนกับมันเหมือนเป็นโลหะนะฮะ ก็โอเคก็สวยดีนะครับ ตรงนี้ก็ตรงแผลเป็นเขาก็เนี่ยครับอย่างตรงแผลเป็นเนี่ยเขาก็ลงสีแบบไม่เลอะดีนะครับ ก็แล้วแต่โชคกันไปนะฮะ โอเค ดูโดยรวมแล้วก็ถามว่าคุ้มไหม ผมคิดว่ามันก็คุ้มกับราคาอยู่นะครับ ซึ่งลาย Sculture เนี่ยเป็นลายที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็น action figure ที่เขาเรียกว่าอะไรนะทำออกมาได้สวยดีนะ สมกับราคานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า figure Colosseum ไอ วี นะครับ Eustass Captain Kid นะ ก็จบแล้วนะครับ <laughs> ก็มันมีแค่นี้เนาะ ก็เป็นประกอบนะครับ แล้วก็วางได้เลยนะฮะ ไม่มีลูกเล่นไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะ นะครับ ใครสนใจก็ลองไปซื้อหากันดูนะ ไม่แพงนะครับ ประมาณราคาประมาณ สี่ห้าร้อย ไม่เกินหกร้อยแน่นอน แล้วแต่ล็อตนะครับ แล้วแต่ ความร้อนเงินของคนขายด้วย <laughs> นะฮะ โอเค ก็ขอจบการรีวิวนะครับ เจ้า Eustass Captain Kid ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะมีรีวิว One Piece อย่างนี้นะฮะ มาให้ดูกันทุกอาทิตย์นะครับ ก็ช่วงนี้ผมบอกเลยเลยว่าเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมค่อนข้างจะว่างนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะ ก็แบบว่าจะลงชดเชยให้ในเดือนที่แล้วที่แบบไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อย่าลืมดูนะว่าอาทิตย์นี้ไม่ใช่หมวกฟาง Selling Again นะ แต่ก็จะเป็นป๊อปนะครับ เป็นป๊อปตัวที่ร้อนแรงที่สุดในนาทีนี้แล้วนะครับ เพิ่งออกใหม่มานะฮะ เป็นตัว reproduct นะครับสำหรับ อาทิตย์นี้จะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามดูนะฮะเอาละสุดท้ายนี้ก็ขอฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็เข้าไปคุยกันได้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวมี Sculure มาให้ดูอีกตัวหนึ่งด้วยนะ เอาละวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ